หากเหน่อยใจก็เดินนี้ไปให้ไกลผู้คนชีวุ่นวายหากเหนื่อยกายก็ลองพับลงตรงที่ใจมันพ่อนคลายหากวันนี้ชีวิตที่ฝันมันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามีว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหมสิ่งที่ใจเราควายคว้าได้มาเพราะถูกใจหรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเข้าถูกใจเปิดเพลงเบาเบาแล้วขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันไฟ ไม่ต้องเรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมฉิมมันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางนิดออนที่รถเล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมาปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบม่านตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหนา้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาเบา,เบาให้ยัดน้ำข้าวฉลบหัวใจชินเอื่อยละปล่อยใจไปกับเสียงเพลงและธรรมชาติของเช้าวันใหม่ทิ้งมันไปก่อน ตอนที่ใจวังในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั่นทุกข์ใจวังมันไปก่อนตอนที่ใจทุกสุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใดเปิดเพลงเบาเบาแล้วขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันไฝไม่ต้องเรียบต้องร้อนพ่อนคลายไปตามสายลมีิมันพัดผ่าน เก็บความสุขเล็กๆจกธรรมชาติข้างทากนิดออนที่รอดเล่นผาปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมาปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมานตาที่ผ่านเข้ามาจางตรงหนา้าต่างทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆให้ยัดน้ำข้าวชโลหมหัวใจ ่เหนื่ล้าปล่อยใจไปกับเสียงเพลงและธรรมชาติของเช้าวันใหม่